กลับมาบ้านสงกรานต์ครับมาเริ่มจะลิ้นรั่วแล้วล่ะ เป็นอึ่งย่างนะครับเป็นอึ่ง อึ่งหน้า หน้าฝนนี่แหละในเว้นฝนแรกฝนหนาวนี่แหละเออฝนฮ้อนนี่แหละครับเนี่ยอึ่ง ไม่ได้อึ่งเผาแต่ก็พอได้กินครับ มีคนเอามาฝาก อืม แซ่บเลย ว่าน้ำมันแซ่บ แล้วก็มีบ้านเฮา เป็นอะไรนะ ส้มตำ ปลาทอด มา กินน้ำกัน ทุกคน อืม อืม เอิ้นหม่ำเมืองพ้น ผมก็ บักพริกกับยุสวน ใส่เลย เต็มเม็ดเต็มหน่วย อืม อืม แซ่บ